ส่องเรตติ้งเกมรักทรยศตอนล่าสุดช่อง สาม ดีใจแน่ เรียกได้ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสุดๆเลยล่ะค่ะ หลังช่อง สาม ซื้อลิขสิทธิ์ซีรีส์เรื่องดังของเกาหลี อย่าง A World of Married Couple มาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นไทย โดยใช้ชื่อว่าเกมรักทรยศ ออนแอร์ทางช่อง สาม นำแสดงโดยแอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซียทันชนกกูด เพราะหลังจากที่ละครออนแอร์แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก แถมเรตติ้งยังพุ่งขึ้นทุกตอนด้วย ล่าสุดเรตติ้งก็พุ่งทะยานขึ้นไปอีกครั้ง พอล่าสุดฟาดไปถึง สามจุดแปด แล้ว ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า พีคขึ้นทุกตอน ต้องบทแบบนี้ สนุกจริง คืนนี้ไม่ต้องพูดถึงเรตติ้ง สี่ up แน่นอน เรื่องนี้ต้องเป็นปรากฏการณ์แน่นอน เชื่อเรตติ้งต้องแตะหก สุดยอดสุดยอด ดีใจแทนทีมงานทุกคน โอ้ ถ้าแตะสี่ไวขนาดนี้ จบสูงสุดของปีแน่นอน ปังมากแม่ เมื่อคืนสนุกมาก คืนนี้รอเลย เรียกได้ว่าแค่ เจ็ด ตอนก็ฟาดเรตติ้งไปถึง สามจุดแปด แล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้กลายเป็นละครที่เรตติ้งมาแรงที่สุดในล็อตวันพุธพฤหัสบดีแล้ว ช่องอื่นๆจะต้องรีบแก้เกม ส่งละครเด็ดๆออกมาสู้แล้วเลยค่ะ